สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เอาแล้ว โรมเชื่อประยุทธ์ จ้องเบียดประวิตรพ้นเกมอำนาจ ขบเหลี่ยมสลายมุ้งพลังประชารัฐ เหลือเพียงพรรคชั่วคราว หวั่นแตกหักสะเทือนประชาชนนายรังสิมันต์ โรม สส.บัญชีรายชื่อ และรองเลขาธิการพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์กรณีที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ แยกกันลงพื้นที่ในวันที่ 22 กันยายนพร้อมกัน จนสส.ท้องที่พรรคพลังประชารัฐ ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะไปต้อนรับใครก่อน สะท้อนสัญญาณทางการเมืองอย่างไรได้บ้างว่าคิดว่าในขณะนี้รัฐบาลอยู่ในสถานะที่ไม่มีเสถียรภาพและเป็นช่วงเวลาที่เกิดรอยร้าวทำให้ไม่สามารถคุมคนในรัฐบาลได้ซึ่งสะท้อนออกมาในช่วงการประชุมสภาที่เกิดสภาล่มบ่อยล่าสุดก็ไม่สามารถอยู่ครบองค์ประชุมเพื่อลงมติกฎหมายที่รัฐบาลเสนอมาได้ ราวกับว่ากลไกการคุมสสและสวของรัฐบาลมีปัญหาวิกฤตเดิมยังแก้ไขไม่ได้แต่รัฐบาลกำลังสร้างวิกฤตใหม่ผ่านกลไกของตัวเองรัฐบาลจึงควรจัดการวิกฤตตรงนี้ให้ได้โดยมีทางเลือกคือพลเอกประยุทธ์สามารถลาออกหรือยุบสภาเปิดทางให้มีการเลือกตั้งและจัดตั้งรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพมากกว่านี้อย่างไรก็ตามยังไม่ฟันธงว่าความขัดแย้งระหว่างพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์มีอยู่หรือไม่หรือมีมากแค่ไหนแต่ตั้งข้อสังเกตว่าการจัดการปัญหาระหว่างร้อยเอกธรรมนัสเลขาธิการพรรคและพลเอกประยุทธ์ได้แสดงให้เห็นว่าบารมีของพลเอกประวิตรในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้มีน้อยลงมากพลเอกประวิตรเปรียบเสมือนดวงดาวที่ค่อยๆหมดแสงรอวันแตกสลายกลายเป็นเถ้าธุลีพลเอกประวิตรไม่สามารถที่จะคุมกลไกหลายๆอย่างได้เหมือนที่เคยทำมา นายรังสิมันต์กล่าวอีกว่าเมื่อน้องรักอย่างพลเอกประยุทธ์ไม่ฟังก็ยิ่งแล้วใหญ่ทั้งอำนาจหลายอย่างก็ถูกพลเอกประยุทธ์ยึดไปจึงคิดว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์กำลังคิดอยู่ลึกๆคือการค่อยๆทำให้พลเอกประวิตรหมดบทบาทลงหรือไม่โดยเฉพาะกลไกในคณะรัฐมนตรีของพลเอกประวิตรก็ไม่มีความสำคัญอีกต่อไปเพราะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐก็ถูกปลดพ้นรัฐมนตรียิ่งแสดงให้เห็นว่าพรรคการเมืองอย่างพรรคพลังประชารัฐอาจเป็นเพียงพรรคชั่วคราวและมุ้งของพลเอกประวิตรอาจจะไม่มีบทบาทต่อไปอีกในอนาคตสุดท้ายก็คงแตกกันแต่ก็หวังว่าประชาชนจะไม่ได้รับลูกหลงมากจนเกินไป ความขัดแย้งเห็นต่างของระบบเลือกตั้งและการตัดสินใจเลือกจะเป็นเครื่องชี้ขาดทิศทางและแนวโน้มการเมืองแม้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญจะผ่านวาระ3แล้วกระนั้นวันเวลาแห่งการรอคอยก่อนจะนำขึ้นทูลเกล้าเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยประกาศและบังคับใช้ก็สำคัญปมเงื่อนอยู่ที่ความหวาดกลัว การเคลื่อนไหวของกลุ่มพรรคการเมืองขนาดเล็กจำนวนหนึ่งอาจเป็นสัญญาณจากความตระหนกในทางความคิดจากกองเชียร์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตระหนกว่าอาจตกหลุมพรางจากการขุดเอาไว้โดยพรรคเพื่อไทยท่ามกลางความรู้เท่าไม่ถึงการของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งหมดนี้มาจากแผนสมคบคิดทางการเมืองในความเชื่อของกองเชียร์พลเอกประยุทธ์มีความเห็นอย่างหนักแน่นและจริงจังว่าหากการเลือกตั้งเป็นแบบรัฐธรรมนูญ 40 นั่นคือการเข้าทางของเพื่อไทยเพราะการเลือกตั้งเมื่อมกราคม 2544 พรรคอันดับหนึ่งคือไทยรักไทยการเลือกตั้งเมื่อกุมภาพันธ์ 48 พรรคไทยรักไทยชนะถล่มทลายเลือกตั้งเมื่อธันวา 50 ก็เป็นพรรคพลังประชาชนเมื่อเดือนกรกฎาคม 2554 ชัยชนะก็เป็นของพรรคเพื่อไทยแม้กระทั่งเลือกตั้งเดือนมีนาคม 2562 พรรคเพื่อไทยก็ยังได้อันดับหนึ่ง หากย้อนกลับไปเป็นบัตร2ใบพรรคเพื่อไทยก็เหมือนพยัคฆ์เสียบปีกยิ่งเมื่อผ่านสถานการณ์วันที่ 8 กันยายนหากพรรคพลังประชารัฐไม่มีร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าเป็นคนกุมบังเหียนลางแพ้ก็ยิ่งเห็นเด่นชัดตรงนี้จึงเป็นคำถามแหลมคมต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาความหวั่นไหวจากสถานการณ์แห่งญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจระหว่างวันที่ 31 สิงหาคมถึง 4 กันยายนเป็นความหวั่นไหวจากความเชื่อมั่นหนึ่งในทางการเมืองนั่นคือเชื่อว่าการเคลื่อนไหวของร้อยเอกธรรมนัสมิได้เป็นไปเพื่อสร้างบทบาทและความหมายในทางการเมืองแต่เป็นการสมคบคิดกับคนของพรรคการเมืองอื่นจึงจำเป็นต้องปลดร้อยเอกธรรมนัสและนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์ออกจากตำแหน่งและหมายมาตรจะรุกเข้าไปภายในพรรคแต่เมื่อประสบกับการสร้างป้อมค่ายจากทั้งพลเอกประวิตรและร้อยเอกธรรมนัสจึงก่อให้เกิดการตั้งหลักใหม่ในทางการเมืองโดยมีเป้าหมายอยู่ที่ทิศทางของระบบเลือกตั้งเป็นสำคัญหากสามารถกุมอำนาจภายในพรรคพลังประชารัฐได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอนาคตของการเลือกตั้งก็เป็นไปตามการแก้ไขรัฐธรรมนูญหากทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนการสกัดขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อมิให้กระบวนการเลือกตั้งเป็นไปตามพิมพ์เขียวที่พรรคเพื่อไทยต้องการย่อมบังเกิดการผ่านกระบวนการยุบสภา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ